ไปที่จังหวัดระยองนี่นะฮะ
นะ ครับ
ท่านคือพระท่านก็ไปจ่ายค่าน้ำ
อืม
นะฮะทีนี้ท่านก็เอาเงินเหรียญไป
ครับ
นะเอาไปจ่ายค่าน้ำแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิเสธ
อืม
เสียเวลานับ
อืม
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงเอาดูนะ นี่นะครับที่วัดแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครระยองพระชัยยศอากินจโนเนี่ยท่านรองเจ้าอาวาสวัดโขดทิมทารามนะบอกว่า เมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาได้ไปชำระค่าน้ำของทางวัดที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาระยองนำเหรียญเนี่ยมีเหรียญ10และก็เหรียญ5รวมกันประมาณสัก 5,000 บาทโดยทางวัดเนี่ยได้นับแล้วและก็ได้แยกใส่ถุงถุงเล็กถุงน้อยถุงละ100 บาทมัดรวมกันเป็นถุงและก็นำเหรียญ5เนี่ยไปทั้งหมดเนี่ย 2,000 บาทเหรียญ10ประมาณ 3,000 บาท
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาเป็นแบบถุงใหญ่ไปเลยนะวัดเนี่ยนับเรียบร้อยแยกเป็นถุงเรียบร้อยว่าอย่างนั้นเอาไปชำระค่าน้ำ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งกลับมาว่านะครับผู้จัดการไม่รับเพราะเสียเวลา ก็เลยรู้สึกแปลกใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาตมาก็นำเหรียญเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำแบบนี้ทุกเดือนนะไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไรว่าอย่างนั้น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งว่าให้สแกนได้ไหม จึงได้สแกนจ่ายไปและก็ตั้งข้อสังเกตว่าหากวัดจนๆเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าที่วัดเวลาชาวบ้านชาวช่องมาบริจาคเนี่ยมาทำบุญเนี่ย
ครับ
บางทีก็ใส่เหรียญ5บางทีก็ใส่เหรียญ10ใส่ลงไปในช่องรับบริจาคต่างๆที่ว่านี้ก็ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะเอาเงินไปใช้เนี่ยก็ต้องใช้เงินเหรียญเหมือนกันว่าอย่างนั้นนี่นะฮะทีนี้ไอ้ที่เอาที่วัดเอาไปนี่นะไม่ได้เอาห่อใส่ถุงไปใหญ่ๆนะ
อืม
ค่ะ
มีการนับเรียบร้อยแยกเป็นเหรียญ10กี่บาทเหรียญ5กี่บาทเหรียญบาทกี่บาทก็แยกไปเรียบร้อยนะครับมันก็ควรจะไปชำระได้ว่าอย่างนั้นอ้าวฟังเสียงพระหน่อยฮะท่านว่ายังไง
อืม
ครับเสร็จกิจตรงนี้แล้วไปโบสถ์มหาคุณไปแต่งตัวนะครับไป
แค่ 5,000 นั้นเองก็ไม่ได้เยอะอะไรแค่เหรียญแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเอง
ครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองได้แล้วแต่ศรัทธานะครับผม
เหรียญ5เหรียญ5อะไร2,000เหรียญ10 3,000แค่นั้นเองไปแค่นั้นเองเพราะว่าจ่ายไม่นับถือมาว่าเสียเวลา
เป็นการไม่นับเสียเวลา
เพราะว่าอ้าวแล้วเหรียญ มันไม่มีค่าเลยแล้วปั๊มมาทำไมใช้ทำไมมันเหรียญไม่มีค่าเลย วัด
ปัจจัยใส่ตู้บริจาคทางวัดเราไม่กำหนดนะครับ
เขาไม่มีแบงก์อ่ะ ก็จะเอาเหรียญไปให้แล้ว
เสร็จแล้วไปโบสถ์มหาคุณก็ไปแต่งตัวได้เลยจุดธูปเทียนหน้าโบสถ์แล้วก็รอ
คนจะทำยังไงเขาว่าเขาก็เฉย
นี่ใช่ไหมอันนี้มันก็เรื่องไปเป็นเรื่องนะแต่มันก็เป็นเรื่องจนได้ ล่าสุดการประปาส่วนภูมิภาคของจังหวัดระยองนายอานันท์เรชโปะเนี่ยผู้จัดการของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ได้ชี้แจงบอกว่าการประปาเนี่ยนะยินดีรับชำระค่าน้ำในรูปแบบต่างๆและก็ไม่มีนโยบายที่ให้พนักงานปฏิเสธการรับชำระน้ำในรูปแบบเหรียญนี่นะฮะนี่บอกเลยชี้แจงเลยและจากการสอบถามไปยังพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ที่รับชำระค่าน้ำจากพระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ยก็ทราบว่ามีลูกค้าซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้นำเหรียญมาชำระค่าน้ำจริงแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดและก็แจ้งต่อลูกค้าว่าสะดวกจ่ายค่าน้ำผ่าน QR Code หรือไม่ หมายความว่าเนี่ยจะมีการสแกนหรือเปล่าประมาณนี้เนี่ยนะ
อืม
เนื่องจากในการชำระเงินค่าน้ำด้วยเหรียญเนี่ยต้องใช้เวลาในการนับเหรียญจึงเกรงว่าลูกค้าจะรอนานนี่เจ้าหน้าที่ชี้แจงมาแบบนี้แต่ทางพระเนี่ยท่านพูดแบบนึง
อืม อืม
นะบอกว่าไม่รับไม่รับนะประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
ทีนี้การประปาก็ชี้แจงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคาดว่าเกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนนะ จนนำไปสู่ข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้นซึ่งทางการประปาของระยองเนี่ยต้องขออภัยพระภิกษุสงฆ์รูปดังกล่าวมาณโอกาสนี้และก็ขอเรียนให้ทราบว่าทางการประปาเนี่ยพร้อมให้การบริการลูกค้าอย่างเต็มที่และยินดีรับ
อืม
ชำระค่าน้ำในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินแบงก์เงินเหรียญต่างๆที่ว่านี้หรือระบบออนไลน์ก็รับชำระว่าอย่างนั้นอ้าว
อืม ครับ
ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยนะฮะผู้จัดการประปาจังหวัดระยองฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลจากการสอบสวน
การสื่อสารนะฮะอาจจะมีความผิดพลาดซึ่งกันและกันในการพูดจานะฮะก็ ทางการประปารับเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์นะฮะครับผมก็ขอยืนยันไว้อย่างนี้นะครับผม
คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเท่าไหร่ประปาก็คือรับทั้งหมดใช่ไหม
ก็ แต่ขอเสียเวลานิดนึงนะฮะทางขอให้ทางเจ้าที่ผมได้นั่งนับนะฮะเพราะว่ากลัวจะปัญหาการลุกที่ลูกค้าจะมารอนานนะฮะเพราะว่าถ้าสะดวกก็ต้องสแกนนะฮะสแกนจะง่ายที่สุดนะฮะในการจ่ายทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะรับเงินนะครับผมนะฮะ
คุณหยกว่าไงเรื่องนี้
คือก็เข้าใจนะคะเรื่องที่พี่แปรอธิบายมาทั้งหมดสำหรับทางวัดนะแล้วก็ทางร้านด้วยคือถ้าเป็นธนาคารเนี่ยเขาจะมีตู้นับเหรียญเลยนะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วคุณผู้ชมเทกองลงไปเดี๋ยวเขาก็แยกเหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทออกมา
อืม อืม อืม
แล้วก็สรุปยอดให้ได้เลยแต่ว่าการประปาน่าจะไม่ได้มีเครื่องอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้
อืม
ถามว่าคือเหรียญเนี่ยชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะแต่เหรียญเนี่ยมีจำกัดจำนวนอยู่นะคุณผู้ชมนี่เป็นข้อมูลจากกรมธนารักษ์เลยนะคะ
อืม
เหรียญ5บาทชำระได้ครั้งละไม่เกิน500บาท
อืม
เหรียญ10บาทชำระได้ครั้งละไม่เกิน 1,000 บาทอันนี้เป็นไปตามพรบนะคะพรบเงินตราปี 2501 นะคะหรือ 2501 นะถามว่าทำไมต้องจำกัดเขาบอกเพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งกรณีเอาเหรียญไปใช้ชำระหนี้คราวละมาก
เยอะๆ
อืม
ๆแล้วคนที่รับเนี่ยถ้าเกิดเขาเอามาชำระเกินจากที่กรมธนารักษ์ตามพรบเงินตรากำหนดไว้สามารถปฏิเสธการรับได้นะ
อืม
เอาจริงๆก็มีกฎหมายตรงนี้อยู่นะคะแต่ล่าสุดการประปาชี้แจงแล้วว่าเขารับได้
คือตามกฎหมายนะคือเข้าใจคือตามกฎหมายคือจะรับ คือไม่รับก็ได้ใช่ป่ะอย่างที่น้องหยกบอก แต่ว่าอย่างว่านะ <laughs> คนที่มาเป็นพระคนทำบุญบางทีหยอดเหรียญนะ
ค่ะ
เราคิดมุมนั้น
นั่น